ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพี่น้องมากินข้าวกับผมนะครับนี่ข้าวผมก็มีเท่านี้วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ โอ้มียำมียำมีข้าวมีน้ำพริก โอ้ มามามาครับพี่น้อง กินข้าวกับผมนะครับเบาไล่ยายให้ มาเราก็มากินกันดีกว่า ขออนุญาตนะครับสดน้ำโกโก้ร้อนๆอีกเหมือนเดิม ชื่นใจพี่น้องมาครับ พี่น้องเราไลค์ให้ มากินยำกันยำยำยำ โอ้ นี่ สุดยอด ผมได้เอาถั่วไปโรย มันจะเข้ากัน กับกันมันเหมือนเป็นกับแก้มมันเนาะเนาะ โอ้มาอร่อยอร่อย นะครับ ขออนุญาตกินข้าวครับทำไมเนาะข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันเลยวันนี้ ไปซ่อมรถมาเบรกเสียเบรกหมด เปลี่ยนยางด้วย โดนไปอีก 1,500 เปลี่ยนยางอีกด้วยเรียบร้อยเลย 2,000 หายแวบเลย มีข่าวไล่อีกแล้ว จานเบรกหมด บางเกียบเลย เบรกมันกัดเนาะ ผมก็นึกว่ามันเป็นเบรกหลังที่ดังโอ้ ธรรมดาเนาะ เส้นหมี่เส้นหมี่ยาวๆเลยเนาะ ตัดผมใหม่ตัดเองเลยใช้แบตเตอรี่ตัดเองเลย น้อง อะไรให้เด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ นี่เขาเรียกอะไรนะพี่น้อง มันแมงกะพรุนมั้ง ใช่แมงกะพรุนปะ นะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ ว่ามันเป็นอะไร จักแล้ว จักมันเป็นยัง กินรส กินไปเยอะเนาะล้ำล้ำ แรง มีอะไรก็กินนั่นนะ ไม่มีปื้อไม่ปื้อ กินหมด เพิ่มความมันในถั่วคั่ว เนาะ น้ำพริกแซ่บไม่อยากมองเลย จะเอาสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะเสียใจ ใส่เส้นหมี่ลงไปมองไม่เห็น หมูเหมือหายไปไหนหมดไม่รู้ ไม่รู้ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง มาแซ่บๆนัวๆลำๆอร่อยๆ กับผม คิดโยนซื่อซื่อนะครับเนาะ มา เดี๋ยวไว้สั้นเนาะ ฉันไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย จักแล้ว เกิดมาก็ค่อยได้กินเนาะ มา แซ่บๆ กินยั่วๆ โลภมากเล่นสามก้อนเนี่ย นี่มันจะตำแหละ พอดีมาสายเที่ยงแล้ว เราไปอยู่อูอยู่ จะเปลี่ยนจานเบรก จานเบรกสึก แต่เงินยังไม่ออกเนาะ มีเงินอยู่ 2,000 ทำได้แค่เปลี่ยนเบรก กับเปลี่ยนยาง เท่านั้นเอง หมดลึง 2,000 กระเป๋าเบา หมดตูด ยอมรับว่าหมดตูด เราทำงานเก็บมาได้ไม่กี่เดือนเองเนาะ หายแวบหมดเลย เงินหมื่นหายไปแล้ว ซื้อยางกับปากก่อน 6,000 แล้วเนาะ เพิ่งจะทำงานเก็บได้10,000เดียวเอง หมดจังลึง ก็ได้ซ่อมรถไปซ่อมรถมาแหละ เงินเดียวปั๊มคลัตช์รั่ว ว่าเลยเนาะ น้องรถมันเก่าแล้ว อิจฉาคนมีรถใหม่นะ บริจาคให้สักคันเนาะ ถ้ามีหลายคันอยากมาบริจาคให้ทิดโยสักคัน ก็เอาด้วยครับเนาะ วงเล็บ แจกฟรีนะ ให้ซื้อเองคงยังไม่มีตังค์หรอก ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ เนาะ เกือบจะสายไปแล้ว เกือบเฒ่าแล้วเนาะ ที่ผ่านมาไม่เคยเก็บ ใช่แบบ มาเถอะเนาะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจผมนำเลยด้วยครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามา ทุกท่านทุกคนและผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ท่านทุกคนร่ำรวยมีความสุขร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย น้อง มันจะแซ่บแต่ว่า เส้นมันยาวเนาะ ผมไม่ได้ตัดมัน โอ้ ถั่วไหมจ้า ถั่ว ชิ้น ชิ้นไหมครับ ชิ้น อี ชิ้นมันใหญ่โพด ผมยังข้องใจกับอันนี้มากเลย เขาเรียกอะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกเพื่อเป็นภูมิปัญญาให้กับทิดโยบ้างนะ ทิดโยไม่รู้จริงๆครับ จริงๆเลย ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรนะ ไม่ได้แกล้งโง่นะครับนะ แต่ว่าโง่จริงๆ <laughs> ครับ นี่ เส้นนี้อีก เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นเส้นวุ้นเส้นใหญ่ไหม แต่ว่ามันเป็นวุ้นเส้น มันก็ไม่ใช่วุ้นเส้นนะครับ นะ มันคืออะไรอ่ะ ทำมาจากอะไรนะ กินไปก็คุยไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ย เส้นขาวๆ พี่น้อง มันมีรสชาตินุ่ม คือเส้นอะไรนะ โดนจนได้ผม ไม่กินไก่นะเจอเล็บมือนางเขาแล้ว เนาะ ผมไม่เห็นละแต่ผมเห็นผมไม่ซื้อมา ขนมปลาซื่อกับยำ ผมไม่ได้ทำเองนะครับนะ แต่ผมรู้ผมมีไก่ผมไม่ซื้อมาเนี่ย มาอื่นไม่มักไก่ นะ ถ้าปลาเราพอไหว หมูก็พอทน เนื้อก็พอได้ แต่ไก่ไม่ไหวจริงๆ นะครับ ใครกินก็กินไปนะครับเนาะไม่ได้ห้ามนะฮะ จับสาม คลิปนี้มีเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ